ปีใหม่ทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรามาจกฉลากนะคะ
จับ
<laughs>
จับค่ะจับฉลาก ผู้ใดในห้องไพ่กามาบอกให้กันนะลูกเด้อเราจะจับเป็นชื่อนะ
ผู้ใดได้ของผม สมมติว่าจับได้แล้ว ก็จับต่อเลยนะ ไม่เอาจะให้น้องๆหมายถึงว่าผู้ใดให้เลย3รางวัลของผมมี3รางวัล มีเก้าอี้สองอัน แล้วก็มีเครื่อง
ขอบคุณพี่ท็อปค่ะ
มีเครื่องบินลำหนึ่งเฮลิคอปเตอร์ แต่มันเขียนไว้อยู่ว่า top 1 top 2 top 3ถ้าใครจับได้สมมติว่าพี่ฮอตดี้จับได้ของพี่ท็อปพอจับพี่ฮอตดี้ก็จับชื่อคนต่อไปเลยเนาะโอเคใครจะเป็นคนเริ่ม
ของแม่ก็มีรางวัลพิเศษด้วยนะได้ของแม่แล้วก็มีรางวัลพิเศษให้อีกอันหนึ่งนะ
ผมปากว่ะ
ปัดเท
คะ
เราจะให้ใครเริ่ม
เราไม่บอก
เอาผู้อาวุโสเริ่มหรือเอาใครเริ่ม ใครจะเป็นผู้เปิด
แม่ดีมาก
<laughs> มาใหญ่มาใหญ่เอา มีไฟบ่ปะทีมไฟสาอันไฟอัน สปอร์ตไลท์แม่สาลงมานี่จักตัวในเปียงอยู่หน้ารถ
อ่ะเอาวางเลย
เดี๋ยวถามก่อนพี่ปอ มีใครยังไม่ลงทะเบียน ใครยัง
มีใครยังไม่เอาของขวัญมาอีกไหม
ไม่ลงทะเบียน มีไหม
อ๋อนั่นไงรีบรีบรีบ
ลูกด่วนเลยลูกด่วนเลย
หมดหรือยังคะแป๊บนึงเด้อหนาสิแหละ
เราจะทำเวลาเราจะเริ่มเต้ย สองทุ่มครึ่ง นะใครอยากแต่งตัวไปด้วยลุ้นไปด้วยก็ได้ใส่ชุดเอาชุดมาใส่พี่ก็ได้ไปเอาสิทธิ์กระโปรงมาใส่พี่ก็ได้ก็เป็นยัง
ไปเขียนคิวไว้สิ เนี่ยว่างๆ ไปเอาที่เขียนคิวมาเขียน
มีแต่2 ทุ่มแล้ว
ไปไหนอ่ะ แล้วเราเสียเวลาชิบหายเลย ยังนี่ โอ้ โอ้ พระอบพระอบ
พระอบ
พระอบพระอบไม่ พระอบโมล่าครับมาเดี๋ยวมีพระอบแถมโมลาไปนอนด้วยหนึ่งคืน
นี่นะคะ
ไอ้นั่นมาแม่ไอ้มาแม่
อ่ะ
มาแม่
พี่ท็อปเริ่มแล้วนะคะ
โอ้ยมามามา
เด็กเป้งอยู่ไหน
มานั่งให้กำลังใจลูกเต้าเนี่ย ออกมาพี่แม่ออกมาพี่แม่
แบบตาแบบ ตาปูดมาก ทุกคนชัดไหม
สาม รางวัล เก้าอี้ส่วนตัวคือสินนั่งแต่งหน้าบ่อยแต่ว่าบางอีกับบ่ค่อยอยู่รอกดอก บางอีกับบ่ค่อยอยู่รอกถิ่มแต่เก้าอี้ไว้
อ่ะคนแรกนะคะไปตั้งโน้นเลยแม่ เห็นไหมคะ คนแรกแม่ติ๋มนะคะ
พี่ติ๋ม
พี่ติ๋มจะจับได้ของใครคะ ลุ้นนะคะ
เฮียหน่อย โอนทันที ไม่เชื่อ
ได้ของฟอนสิทธิชัย
โอ้ย ฟอส ไปเลยลูกไปเลย
ป๊อปมาให้แม่ติ๋มนะลูกเร็ว
ฟอสฟอสฟอส ฟอสมอบให้พี่ติ๋มครับเอาไปเลยครับผม
เฮ้ย
บ้านพร้อมที่ดิน
น้องฟอสจับต่อนะลูก
นี่ยังล่ะนี่ยังล่ะ โอ้ต้องคือกันเลยคือกันเลยฟอนกับแม่ติ๋มคือกันเลย ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป ย้อนละเนาะมันต้องไฟร้อนนั่นต้องติดหันแม่นั่นติดมองหน้ารถแม่ ติดหน้ารถแม่
ค่ะจากคนแรกนะคะได้ของพระเอกฟอนนะ
ได้แล้วขอบคุณครับ ขอให้โชคดีนะครับเราจะไปอย่างรวดเร็วพี่ฟอสจับต่อ
ฟอสจับเลยค่ะ
พี่ป๋อมาพี่ป๋อมา
เฮ้ยอยากได้
ได้ยินเสียง
อะ
กล่องจุ่มใหญ่มาก
รางวัลใหญ่พี่ติ๋ม
อ่ะ
แม่ค่ะแม่ค่ะเดี๋ยวหนูไปซื้อจุ่ม
ครับ ก็ไปหมด
แม่มาแล้วหนูไปซื้อจุ่ม
ฮัลโหล
ฟอสกิตชัยจับมาแล้วนะ คือฟอสกิตชัยจับมาเนี่ยคือแบบอยากจะบอกว่า เฮียหน่อยหนึ่ง
ว้าย
โอเค
เฮียหน่อยบอกว่าถ้าใครจับได้เดี๋ยวเฮียโอนทันทีไม่เชื่อ
โทรเลยโทรเลยฟอสฟอสคนหนึ่ง
เพื่อไปโทรวิดีโอคอลมา
เฮียทำไมดวงดี
ไป เพื่อนอันเฮียหน่อยหนึ่งอันนี้ได้จริงๆนะครับเฮียหน่อยหนึ่งนะ
อันนี้ได้จริงๆนะคะฟอสแต่อย่างนั้นนะคะ
เฮีย โอนนะฮะ รางวัลที่หนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวโคเล่บ่ได้ตีโคเล่
โคเล่โคเล่
โอนโต ไม่จริง ไม่จริง
ฟอร์เดียว
แต่ไม่จริง อันนี้เฮียหน่อยหนึ่งจริงๆนะครับอันนี้โชว์ในไลฟ์สดก่อน ในไลฟ์สดเครื่องไหน เฮียหน่อยหนึ่งนะ ชัวร์ไม่ม้วนนิ่ม ไม่เป็นไรถ้านานเฮียโทรกลับมาก็ค่อยมาแจ้งมันจะได้ไม่นานเอาไว้เอาไว้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไม่เป็นหลักฐานพี่ฟอส
ค่ะ ได้แล้วแล้วจับจับของขวัญนะจับของขวัญนะคะอันนี้รางวัลเฮียหน่อยคือพิเศษนะขา
ถ้าใครจับต่อพี่ฟอสจับต่อ รางวัลพิเศษออกไปแล้วหนึ่งนะ จะว่าเฮียหน่อยสองเด้อ มีคนชื่อโจ้ไหมลูก
มีค่ะ
มีค่ะแดนเซอร์ชื่อโจ้
มีคนชื่อโจ้มาเลย พี่โจ้มาเลย
อะไรอ่ะหม้อเหรอ
โจ้ ไม่ใช่ต้องให้พี่โจ้เป็นคนจับสิ ของขวัญพี่โจ้ก็ให้เฮียหน่อย
โจ้สีไหนโจ้
ของเฮียหน่อยรับมอบให้ บอลที่จะใช่มาอ๋อเข้าใจแล้วจับมา3 เดือนมันบ้าเขาก็เข้าใจ
อย่าบังอย่าบัง
ของขวัญเยอะมาก
รางวัลเยอะมากลูก รางวัลเยอะมากส่วนมากจะมีแต่มาม่าเนาะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
อ่ะน้องโจ้จับต่อค่ะด่วนเลย
โจ้มาจับต่อตามมา
จับต่อเลยเสร็จแล้ว
อีกเนาะ โจ้จับต่อเอ้าคือเขียนเป็นช่วงใหญ่ๆมันจะได้ขอความหลายเติมยุติ
ฮะ
นาโน
อ๋อ
ขอบคุณนาโนค่ะอะไรเอ่ย
ถ่ายภาพก่อน อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์แม่
เออ
ไม่งั้นหักค่าตัวทุกคนเลย
เซอร์ไพรส์แม่มากค่ะเซอร์ไพรส์แม่
นาโนจริงๆนะอันนี้ไลฟ์สดต้องไลฟ์สดที่ลูก
นาโนจับค่ะคุณหญิงนาโนจับค่ะ
นาโนครับ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
บอกจะภาพเลยนะลูกเดี๋ยวเราค่อยเล่น อามี่ใครชื่ออามี่ครับ
นาโนได้ของอามี่ค่ะ
ใครชื่ออามี่ครับ
สั่งอะไร
หาก่อน
ใคร อ๋อนาโนหมันซะเหลือเกินนะนาโนนะนาโนนะนาโน
อาร์มมาไหนอ๋อ
หญิงโนหญิงโน นาโนโอ้ยกูเลยยากน้องขอโอ้มันนี่ให้ เอาไปเตะกับพ่อคัก คนหาคนฟังโอ้
อะไรอ่ะพี่เตย
ป้าแต่กูจับได้เด้อเงินพันบ่ได้ค่าน้ำมัน
อ่า
อันใหญ่ถ่ายภาพหน่อยมี
อะไรอ่ะ
น้องอาร์มจับต่อนะคะ
ต้องมีช่างภาพเอาพี่เลถ่ายไหม ต้องอามจับต่อลูก
จับได้ของฉัน
จับต่อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีเลยครับ
ให้พี่มาเดี่ยว พี่คิด